สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมก็จะมีชาวราศีตุลราศีกุมและก็ราศีเมถุนนะคะก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะที่ทุกท่านให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่1กรกฎาคมถึง15กรกฎาคม2565นะคะ เราจะเริ่มต้นที่ ชาวธาตุลมคนมีคู่ก่อนนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูพลังงานไพ่ของชาวธาตุลมก่อนกันละกันนะคะทั้งคนมีคู่แล้วก็ คนโสดขอดูพลังงานก่อนนะคะด้วยไพ่ Romance Angel นะคะ พลังงานปักนี้ของชาวธาตุลมค่ะท่านจะได้ไพ่อะไรจากไพ่พลังงานนางฟ้า Romance Angel นะคะ ท่านได้ไพ่ Codependency นะคะขออีกใบค่ะ ท่านได้ไพ่ Keep Open Mind นะคะ ไพ่ แบบนี้นะคะสื่อถึงลักษณะของ การรอคอยก็ได้การรอคอยนะคะหรือการที่จริงๆแล้วลึกๆตัวท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านไม่อยากพึ่งพาใครก็ได้นะ แต่ถึงจะไม่พึ่งพาใครท่านยืนได้ด้วยตัวของท่านเองแต่สิ่งหนึ่งคนเราต่อให้จะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงความโดดเด่นในสังคมแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคน ต้องการคือความอบอุ่นทางจิตใจความเข้าอกเข้าใจในพลังงานของความรักมันจะเป็นพลังงานที่ผลักดันทำให้หน้าที่การงานเนี่ยทำแล้วมีความสุขเพราะพลังงานความรักที่ อบอุ่นที่เข้าอกเข้าใจกันนะคะไพ่แบบนี้มันแปลว่าใครก็ตามที่มีปัญหาอยู่นะคะ ไพ่ใบ Keep Open Mind หมายถึงว่าท่านสองคนน่ะจะได้ทำความเข้าใจกันมากขึ้น อะไรก็ตามที่ บกพร่อง ที่ไม่เข้าใจที่เป็นเหมือน ความอึมครึมนะคะในสิ่งที่ อีกฝ่ายเก็บงำความรู้สึกก็ได้รักก็ไม่ได้บอกว่ารักให้อีกฝ่ายเข้าใจเอง อย่าลืมนะคะคนเราไม่ <laughs> ได้ที่จะไปเข้าใจในทุกอนูของความต้องการของอีกฝ่ายได้หรือทุกความรู้สึกทุกอย่างเนี่ยจะเหมือน ใช่ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจก็จริงนะแต่มันก็ไม่เสมอไปที่ อีกฝ่ายจะสามารถเข้าใจทุกอย่างไม่งั้นจะไม่มีอาชีพนักพยากรณ์ในการ เป็นที่ปรึกษาเป็นที่บำบัดใจของใครหลายๆคนนะคะเพราะฉะนั้น การอ่านไพ่ก็จะเป็นเหมือนเชิงบำบัดเหมือนกันค่ะเชิงในการที่ ทำให้คนที่มีปัญหานี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของอาชีพนักพยากรณ์เหมือนกันอาจารย์ก็มีความสุขในการอ่านไพ่เพราะการอ่านไพ่เนี่ยมันจะให้คำตอบสำหรับใครหลายๆคนที่ตกในอาการแบบนี้การนั่งแบบเหม่อลอยการรอคอยเขาจะเปิดใจกับเราไหมเขารักเราจริงไหมเนี่ยเป็นพลังงานแบบนั้นท่านต้องการรู้ส่วนลึกของหัวใจเขาว่าท่านน่ะ มีความสำคัญกับเขาอยู่เปล่าสิ่งที่ท่านนั่งรออยู่ตรงนี้มันจะสมหวังไหม นะคะนี่คือพลังงานไพ่ขึ้นซึ่งอาจารย์มองว่าสมหวังค่ะนะคะโอเคเราก็จะมาดูพลังงานของคนมีคู่ชาวธาตุลมก่อนนะคะทั้งคนที่ มีคู่แบบชัดเจนแต่มีปัญหากันอยู่หรือมีสถานการณ์ที่ อึมครึมความไม่ชัดเจนความที่แบบ จะเป็นตัวจริงหรือไม่ตัวจริงอะไรประมาณนี้อยู่เหมือนกันนะคะค่ะเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ คนมีคู่ชาวธาตุลมนะคะพลังงานไพ่ของท่านนะคะ ไพ่สองดาบใบนี้มันเหมือนเป็นลักษณะของความขัดแย้งหรือการ เขาเรียกว่า เหมือนหนังจีนเขาเรียกว่าประลองกำลังนะเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเป็นศัตรูนะมันเหมือนการฝึกวิทยายุทธนะคะความรักก็เหมือนกันเหมือนท่านหยั่งเชิงกันอยู่หรือเปล่า นะพลังงานไพ่ท่านหยั่งเชิงท่านทดสอบอีกฝ่ายว่า เฮ้ยรักเราจริงไหมทำเพื่อเราได้ไหมหรือแม้กระทั่งทดสอบตัวเองด้วยว่า เราอะรักเขาจริงหรือเปล่าเหมือนบางครั้งก็ไม่แน่ใจว่าคนนี้จะใช่คนที่ใช่หรือยังหรือเรายังมีคนอื่นที่มันดีกว่าอะไรประมาณนี้อยู่ไหมคะนี่คือพลังงานของชาวธาตุลมนะใบถัดไปค่ะ พลังงานใบถัดไปของชาวธาตุลมนะคะ ไพ่ The Moon เห็นไหมคะอาจารย์มองว่าท่านกังวลน่ะเนี่ย The Moon ไพ่พระจันทร์กับเท่ากับพระจันทร์2ใบหมายเลข2เลข2คือดาวจันทร์ แต่แค่สองดาบกับไพ่หมายเลข2 The Moon ไม่เหมือนกันแต่ The Moon ชุดนี้ก็สวยงามนะแสดงว่าท่านเป็นคนมีเสน่ห์ ลึกๆท่านก็มั่นใจในเสน่ห์ของตัวเองใน เขาเรียกว่าสรีระเรือนร่างที่งดงามหรือที่ เขาเรียกว่าแมนถ้าเป็นผู้ชายแมนหุ่นดี firm อะไรก็ว่าไป นะคะ โปรไฟล์ในแง่ของสถานะทางสังคมหรืออะไรก็ได้ท่านมีความรู้สึกท่านเพียบพร้อมอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นคนรักเนี่ยจะต้องเหมือนกับ คนที่เป็นคนรักท่านน่ะ คนคนนั้นต้องเก่งแล้วก็เหมือนจะต้องเป็นผู้นำได้ มีอะไรต้องแบบ ท่านศรัทธาได้ณตอนนี้อาจารย์มองสถานการณ์เหมือนท่านยังคลางแคลงใจนะคลางแคลงใจอาจารย์ขอเปิดต่อนะ ชาวธาตุลมท่านมีความรู้สึกแบบนี้ อาจารย์ก็ ยังไม่เข้าใจท่านพอเหมือนกันเดี๋ยวเราต้องเปิดไพ่ขยายหรือตัวท่านเองก็ไม่เข้าใจตัวท่านเองเหมือนกันน่ะแปลกๆไหมล่ะไพ่อ่ะ ราชินีดาบพลังงานธาตุลมขึ้นมาเต็มๆแต่พลังงานไพ่ใบนี้คือไพ่ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความ เชื่อมั่นตัวเองความศรัทธาในตัวเองท่านจะมองว่า แสดงว่าคนที่ท่านคุยอยู่นะตอนเนี้ย มีพลังงานของความ ยังไม่ ถูกใจท่าน 100% ท่านต้องการให้เขาเข้มแข็งให้เขามีภาวะของความเป็นผู้นำไม่ใช่ตัวท่านเป็นผู้นำ นะคะท่านมีความรู้สึกท่านเป็นผู้ชี้นำเขาทุกอย่าง ท่านก็เลยลังเลเนี่ยไพ่ถึงขึ้นแบบนี้นะ ท่านต้องการให้คนนั้นอย่างน้อย ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องการผู้ชายที่เป็นผู้นำแต่ถ้าเป็นผู้ชายท่านก็ต้องการผู้หญิงที่ เดินไประดับเดียวกับท่านไม่ต้องล้ำหน้าท่านนะเดินคู่กันน่ะแต่ไม่ต้องตามหลังท่านมากจนทิ้งช่วงทิ้งห่างเนี่ยไม่ต้องการคือถ้าตามหลังก็ก้าวเดียวอย่าถึง 2 3 9อะไรประมาณนี้นะไพ่ออก action แบบนั้นท่านต้องการให้คนที่ท่านคุยติดต่ออยู่เนี่ย เดินมาแบบทันท่านอ่ะ อย่าทิ้งช่วงแบบนั้นอย่าแบบความคิดอะไร มันห่างกันหรือความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยอะไรที่มันจะต้องพัฒนาในแง่ของมุมมองวิสัยทัศน์ คือท่านคิด อาจารย์มองเนาะชาวธาตุลมอ่ะ จะคิดของความเติบโตทางสติปัญญาค่อนข้างเยอะนะธาตุลมไพ่ดาบเนี่ยมันเป็นแนวของสติปัญญาความสามารถเพราะฉะนั้นชาวธาตุลมจะไม่ รัก คนแค่ หน้าตาดีหล่อหรือสวย แต่ที่สำคัญ ความฉลาด เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ชาวธาตุลมเน้นนะคะ พลังงานไพ่สี่เหรียญท่านติดอยู่เห็นไหมคะท่านติดอยู่ในความรู้สึกแบบนี้ขออีกใบนะคะ โอเคเป็นไพ่ราชินีไม้อาจารย์แปลอย่างนี้นะคะความรักเนี่ย ใครที่เป็น คู่รักกันมานานคบหากันมานานเนี่ยก็อาจจะมี ปฏิกิริยาแบบที่อาจารย์พูดไปแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกกัน นะคะ แค่ท่านต้องการให้เขาปรับปรุงตัวในสิ่งที่ท่านต้องการซึ่งไพ่ใบนี้เป็นไพ่ปิดใบสุดท้ายก็น่าจะเคลียร์กันได้ ยังให้โอกาสกัน ไม่ว่าเขาคนนั้นจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน นะอะไรก็ตามที่ไม่ถูกใจท่านเขาพยายามที่จะปรับเข้าหา ท่านก็จะให้คำแนะนำที่ดีๆต่อกันนะคะเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะไพ่แบบนี้นะคะเป็นการทดสอบพละกำลัง ทดสอบสติปัญญากันหรือเป็นการช่วยเหลือกันนะคะก็เหมือนที่อาจารย์แปลไพ่อยู่นี้เหมือนฝึกวิทยายุทธนะ เหมือนนักมวยซ้อมเนี่ยถ้าคุณไม่มีคู่ซ้อมคุณจะเก่งได้ไหมเหมือนกันนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นความรักก็เหมือนกันค่ะถ้าเราไม่ปรับเข้าหากันไม่เปิดในจุดที่มันด้อยอีกจุดหนึ่งออกมาพูดออกมาคุยกันเราก็ไม่รู้ว่า เราบกพร่องตรงจุดไหนเขาบกพร่องตรงจุดไหนนะคะอาจารย์มองความรักของชาวธาตุลมน่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องการเปิดนะคะต้องการเปิดต้องการเนี่ย keep open mind เปิดความในใจทั้งหมดเลยนะว่าคิดยังไงรู้สึกยังไงเปิดออกมานะคะทุกอย่างมันจะกระจ่างแล้วทำให้ เข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองนะคะโอเคอาจารย์ขอดูพลังงานคนรักของชาวธาตุลมนะคะ ไพ่ Judgment นะไพ่ Judgment เนี่ย อาจจะแปลว่าหนึ่งถ้ามองคู่ก็เป็นคู่กันนั่นแหละค่ะคู่ลิขิต พรหมลิขิตชะตาฟ้าส่งมาอะไรก็ว่าไปหรือถ้าแปลถ้าท่านไม่เข้าใจกัน Judgment คือการ return การปรับความเข้าใจคือการเดินทางถ้าเขาอยู่ทางไกลก็แปลว่าเขาจะเดินทางมาหาท่านหรือส่งข้อความข่าวสารมาถึงท่านเร็วๆนี้เขาจะมี action ละนะคะถ้าที่ผ่านมาเฉยๆช้าๆอะไรก็แล้วแต่ต่อไปนี้ก็จะไม่เฉยนะคะ พลังงานใบถัดไปของคนรัก ชาวธาตุลมนะคะ เนี่ยเป็นพลังงาน active จริงๆค่ะอัศวินไม้นะคะเป็นภาพคนขี่ม้า ขี่ม้ากำลังมุ่งหน้ามาหาท่านละนะคะ เป็นไพ่ของการถือไม้แล้วยิ้มนะยิ้มแบบมีความสุขเป็นสิ่งที่ตัดสินใจแล้วแสดงว่าเขาตัดสินใจแล้วเขาโอเคแล้วสำหรับท่านกับเขาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปด้วยกันได้มันเติบโตมันพัฒนาได้อะไรประมาณนี้นะคะคือเขาเลือกท่านแล้วแหละถ้าเป็นอย่างนี้นะคะไพ่ Judgment นะคะประกาศละ เพื่อนรู้สังคมรู้ญาติพี่น้องรู้ ไม่ปิด ไม่อึมครึมเหมือน The Moon แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พลังงานอีกสัก3ใบนะคะ จริงๆด้วยมีความสุขจริงๆค่ะความรักบอกความในใจกันแล้วนะคะไพ่อย่างนี้แสดงความรักความรู้สึก คุณสองคนนะคะ passion ดึงดูดเข้าหากันมากๆเลยนะคะ อีก2ใบนะคะ ราชาไม้นะคะเขามีความสุขเลยเป็นพลังงานที่ตรงกันมากนะคะราชาไม้ราชินีไม้คือคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมีกันนะคู่บุพเพสันนิวาสก็ว่าไปคู่ศีลเสมอกันก็ได้นะคะไพ่ adjustment ขึ้นมาเนาะ ใบสุดท้ายค่ะของพลังงานคนรักของชาวธาตุลมค่ะ ใบสุดท้าย ไพ่สี่เหรียญนะคะเป็นไพ่กอดค่ะเป็นไพ่กอดเนี่ยนะคะก็บ่งบอกว่า เขาหยุดแล้วนะ ไม่มีอะไรที่จะมากระตุ้นเขาได้อีกเขาหยุดที่ตัวท่าน นะคะไม่ว่าคนอื่นจะเข้ามาหว่านเสน่ห์มาอะไร เขาไม่หวั่นไหวแล้วเป็นพลังงานที่ดีนะคะ เขาหวั่นไหวเฉพาะตัวท่านเนี่ย นะเขาหวั่นไหวในตัวท่านแต่บรรยากาศอื่นๆคนอื่นๆไม่สามารถที่จะมาแบบทำให้เขารู้สึกหวั่นไหวได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นคือเขาหยุดอยู่ที่ตัวท่านนั่นเองอาจารย์ขอไพ่พลังงาน สรุปแนวโน้มความสัมพันธ์และอนาคตอันจะเกิดขึ้นภายใน15วันอีกครั้งของชาวธาตุลมนะคะ ขอพลังงานไพ่สรุปอีกครั้งขอ5ใบเลยนะคะ6เหรียญค่ะเป็นไพ่แห่งการดูแลการ support การช่วยเหลือการมีน้ำจิตน้ำใจที่ดีต่อกันนะคะเป็นไพ่8ไม้เป็นพลังงานของการ active การฝ่าฟันการทำทุกอย่างเพื่อให้คนรักมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นคุณสองคนร่วมมือร่วมใจกันค่ะไม่ได้แปลว่าคนใดคนหนึ่งทำนะ มันคือเดินไปพร้อมๆกันนะคะไพ่ The Fool เป็นพลังงานแห่งความสุขนะคะไพ่ใบนี้มันเป็นความสุขที่ อาจารย์มองความรักของคุณสองคนนะชาวธาตุลมคุณให้อิสระต่อกัน คุณไม่แบบ เข้มงวดกวดขันไม่จี้ไม่จุกจิกจู้จี้หรือไม่แบบขีดเส้นชีวิตของกันและกัน แบบนี้ดีนะคะความรักแบบนี้คือมันไม่จะทำให้อีกฝ่ายต้องรู้สึกแบบอึดอัดถูกกักขังไม่ใช่ความรักของคุณอิสระค่ะไพ่ The Fool อิสระแต่ไม่ได้แปลว่าไปมีใครก็ได้นะมันไม่ได้แปลการนอกใจเมื่อกี้บอกแล้วว่าหยุดอยู่ที่ตัวคุณแล้วนะคะแค่ความรักเป็นสิ่งที่มีความสุขก็คือไม่กดดัน ไม่ขีดเส้นให้อีกฝ่ายนั่นเองนั่นคือแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ พลังงาน3เหรียญนะคะดีมากเลยการช่วยเหลือการทำมาหากินนะคะเป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่มัน เขาเรียกว่าลื่นไหลนะคะ มัน smooth มันไม่ติดขัดนั่นเองเห็นไหมคะพลังงานไพ่ Lover ไพ่วันนี้ดีมากๆเห็นไหมคะมีสักขีพยานนางฟ้า ถ้าท่านบางท่านอาจจะกำลังคิดจะเข้าพิธีแต่งงานก็ได้กำลังที่จัดงานมั่นหมายแต่งงานกันเกิดขึ้นด้วยไพ่ใบนี้ก็ได้ท่านจะมีความสุขมากมายแต่ถ้าท่านอยู่ด้วยกันเป็นคู่สามีภรรยาหรือเป็นคู่รักกันอยู่แล้ว ไพ่อย่างนี้มันแปลว่าทุกคนนะรับรู้ถึงความรักที่ตัวท่านมีต่อกันหรือพลังงานไพ่เลเวอร์ตัวท่านสองคนเนี่ยกำลังคิดจะวางแผน ทำธุรกิจร่วมกันไหม เนี่ยการลงทุนการทำอะไรร่วมกันเกิดขึ้นนะเป็นการ เขาเรียกว่าก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งละไปอีก step หนึ่งแล้วของการดำเนินชีวิตที่มีความสุขนั่นเองนะคะ ขอ คนโสดชาวธาตุลมบ้างนะคะ พลังงานคนโสดชาวธาตุลมนะคะ คุณได้ไพ่พระสังฆราชนะคะ คุณได้ไพ่ The World ค่ะ คนโสดรู้สึกว่าปักนี้คนโสด คุณมีความรู้สึกมั่นอกมั่นใจตัวเองในเรื่องของ องค์ความรู้ก็ได้นะคะเหมือนคุณไปโฟกัสในเรื่องของการเติบโตทาง เขาเรียกว่าหน้าที่การงานทางสังคมค่อนข้างเยอะนะคะเหมือน อยากที่จะ เป็น number one ในเรื่องของ อย่างถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวท่านก็จะต้องขยายธุรกิจไปสู่ตลาดโลกนะไม่ได้แค่ถ้าทำเมืองไทยก็หนึ่งนะขยายไปสู่ตลาดโลกหรือไปสู่ ภาคพื้นอื่นๆอย่างเงี้ยหรือสู่ภูมิภาคอื่นๆก็ได้นะคะหรือถ้าทำงานในบริษัทท่านก็ต้องการยกระดับของตัวท่านมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นในแนวเรื่องของ ความรักอาจารย์มองเหมือนไม่ได้โฟกัสเท่าที่ควรนะคนโสดชาวธาตุลมเนี่ยดูแล้วนะคะขอไพ่ขยายอีกสัก3ใบนะคะสถานการณ์ท่านจะเป็นยังไงอีก เป็นไพ่พลังงาน9ไม้เท้าจริงๆนะท่านเหมือนมีเนี่ย <laughs> ชีวิตนี้มีแต่งานไม่ปักเนี้ย นะคะคนโสดเหมือนกับมองว่า ขอเน้นเรื่องงานขอ success ขอประสบความสำเร็จ ในเรื่องของงานก่อนดีกว่า งานเงินต้องมาก่อนประมาณนั้นน่ะเหมือนคิดแบบนั้นอยู่นะคะขออีกใบนะ โอเคยังมีไพ่พลังงานธาตุน้ำหนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะอาจารย์มองอย่างนี้ว่านั่นแหละความคิดน่ะความคิดของคนโสดจะมองว่าจะต้องโดดเด่นก่อนต้องมีชื่อเสียงต้อง วางแผนน่ะถ้าสมมุติว่ามีคู่ ท่านจะต้องให้คนรักของท่านน่ะ ภาคภูมิใจในตัวท่านไม่ใช่เป็นคนที่แบบไม่มีอะไรอ่ะนะคะถ้าท่านช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ถ้าท่านไม่มีความมั่นคงเนี่ย บอกเลยท่านไม่คิดจะเปิดใจกับใครเลยนะคะแต่เมื่อท่านได้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์มองนะท่านจะเปิดใจกับความรักทันทีขอพลังงานว่าท่านจะมีใครเข้ามาไหมถ้าท่านเหมือนทำสำเร็จตามเป้าหมายนะเหมือนท่านมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะ ขอพลังงานไพ่อีก5ใบเสริมคนโสดไพ่ Page of Swords เด็กถือดาบเนี่ยมันหมายถึงข่าวสารละ พลังงานอีกใบก็เป็นเพจอ๋อแสดงว่าแน่นอนค่ะเมื่อท่านประสบความสำเร็จเพจ เด็กถือดาบแล้วก็เด็กถือไม้เท้านะคะเป็นพลังงานธาตุลมกับธาตุไฟลมกับไฟมันจะกระพือโหมมันจะส่งเสริมกันเพราะฉะนั้นเมื่อท่าน success ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานท่านก็จะมีเวลามากขึ้นในการที่จะอยากพูดคุยอยากมีเพื่อนอาจจะใช้สังคมแชทพูดคุยหรือ สังคมการที่จะต้องเข้าไปหาเพื่อนฝูงในกลุ่มเพื่อนมากขึ้น อาจจะคุยใน Facebook ก็ได้อะไรประมาณนี้นะทุกวันนี้มันก็มีหลายช่องทางโซเชียลออนไลน์ทุกวันนี้มันทำให้คน นะคะรู้จักกันได้เร็วขึ้นนะคะสังคมเปิดกว้างไม่ปิดกั้นเหมือนสมัยก่อนๆแล้วนะคะ พลังงานถัดไปค่ะท่านจะเจอใครที่ถูกใจและมีความรักเกิดขึ้นได้ไหมไพ่ราชินีถ้วยขึ้นมาท่านอาจจะเจอชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำก็มีชาวราศีกรกฎพิจิกมีนเข้ามาก็ได้นะคะ แล้วก็ไพ่พลังงาน7ดาบท่านก็ยังเป็นคนที่ ค่อนข้างมีคนเข้ามาแต่ก็ไม่เปิดทั้งหมดอาจารย์ก็ยังมองว่าเหมือนจะกักกักอยู่เหมือนกันนะ คุยนะแต่จะยังไม่ได้แปลว่าท่าน จะเปิดใจง่ายๆอ่ะคนโสดท่านอาจจะเคยเหมือน ผิดหวังก็ได้นะพลังงาน ตัวท่านมีไพ่ ตัวเนี้ยค่ะ9ไม้เท้ากับ10ไม้เท้าอาจจะเคยผิดหวังแบบ หนักๆมาก่อนล้มเหลวมาก่อนเพราะนั้นถึงต้องทำให้ตัวเองเข้มแข็งมั่นคงถึงจะมีความรักพอมีใครเข้ามาก็ยังปิดกั้นตัวเองอยู่ไม่เปิดทั้งหมดนะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบ ปิดประตูเลยไม่ใช่เปิดแง้มแล้วอาจารย์มองนะการเปิดแง้มการที่จะอยากศึกษาคนเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้แปลว่ามีความปรารถนามากที่จะ คือมันเหมือนกับอาจารย์มองว่าเหมือนท่านจะ ค่อนข้างสกรีนนะค่อนข้างเลือกเยอะๆอะไรประมาณนี้ขอใบสุดท้ายค่ะ พลังงานไพ่หนึ่งดาบนะคะหรือท่านเป็นเชื้อสายเผ่าพันธุ์พญานาคหรือเปล่าไพ่ใบนี้นะค่อนข้างจะ ความรักเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้สมหวังง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าจะสมหวังจริงๆจะต้องเป็นคนที่เคยเป็นคู่กันมาก่อนมี เขาเรียกว่าพลังงานบุญร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะอาจารย์มองท่านคงเจอแหละนะเจอปักนี้แหละแต่แค่ต้องอาจจะต้องศึกษากันนานหน่อยอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ธาตุลมก็ได้นะคะที่จะเข้ามาเป็นพลังงานเดียวกันเกิดขึ้นได้นะคะอาจารย์ก็หวังว่าท่านจะมีความสุขได้นะคะสำหรับคนโสดก็เรียนรู้กันไปก่อนกันแล้วกันนะคะ โอเคเรามาดูไพ่สรุปชีวิตของชาวธาตุลมทั้งคนคู่คนมีคู่แล้วก็ คนโสดนะคะ พลังงานไพ่ฟังใจจะเป็นไพ่สรุปให้ท่านนะคะ บอกว่ายิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำ ก็เหมือนกับว่าอะไรก็ตามนะคะที่เราอย่างความรักเนี่ย นะคะ ถ้าเราอยากรู้จากใครให้มันลึกๆนะคะ มันก็คือการเปิดใจนั่นแหละที่ไพ่บอก keep open mind เพราะฉะนั้น ยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำก็คือยิ่งต้องเข้าหายิ่งจะต้องไป เขาเรียกว่าไปทำความรู้จักอ่ะ เขาให้มากขึ้นนะไพ่ก็จะแนะนำแบบนี้นะ สรุปว่าเราอะถ้าอยากได้ใครเป็นคนรักเราจะต้องเป็นฝ่ายเข้าหาเขาก่อนนะไพ่บอกงั้นนะคะ หรือใครที่มี คนรักอยู่แล้วมันก็แปลว่าเนี่ยเป็นไพ่เหมือน ใกล้ชิดกันนะเหมือน ถ้วยเนี่ยนะคะลักษณะเขาหมุนเป็นเลข8 infinity นะคะดูลักษณะเนี่ยเห็นไหมคะเพราะนั้นคือการเข้าหาการปรับการ balance นั่นแหละนะคะเขาก็จะแนะนำให้เราเนี่ย ต้องพยายามเข้าหาคนรักให้มากนั่นเองนะคะอีกใบค่ะ กอดค่ะการแสดงความรู้สึกที่เราต้องการเขา นะอย่าเก็บงำความรู้สึกบางครั้งอ่ะถ้าเราแข็งเกินไป คนที่ อีกฝ่ายก็แข็งเราก็แข็งมันไม่มีฝ่ายไหนอ่อนเข้าหากันเลยเนี่ย มันจะเกิดช่องว่างนะคะความรักไพ่ก็น่าจะแนะนำว่า เราเปิดใจก่อนก็ได้แสดงความรู้สึกเรา อาจารย์มองว่าความอ่อนโยนความอ่อนหวานเนี่ยมันสามารถสลายพลังงานของความ เป็นเหมือนภูเขาเป็นเหมือนก้อนหินที่มัน มีปัญหาอยู่เนี่ยสามารถทำให้ ทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วมันดีขึ้นได้นั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้จากคำแนะนำจากไพ่นะคะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ